ยินดีต้อนรับสู่วิวเขาหลวงฟาร์มสเตย์ราชบุรีค่ะ อาทิตย์นี้นะคะมีลูกค้านะคะเหมารีสอร์ทของเราค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดไฟนะคะ เพื่อที่จะให้เดินญาติๆนะคะ เดินได้สะดวกนะคะ เราก็ลูกค้าเต็มที่เลยค่ะทำได้เลยค่ะ เราก็จะบอกว่าเราไม่เคยสว่างไสวขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาพตอนกลางคืนให้ดูด้วยนะคะ และลูกค้าทำกิจการเกี่ยวกับกางเต็นท์นะคะ คือทุ่งตาลบริการนะคะ ก็สามารถมากางเต็นท์ได้เลยค่ะ ตามสบายเต็มที่เลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศช่วงหัวค่ำนะคะ เราไปดูกันค่ะ ไฟสวยมาก
นี้เขาเหมาจัดงานเลี้ยงครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินลงไปยังกระท่อมริมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเทสระบบโดยการเปิดไฟนี่โอ้โห สวยมาก อยากจะบอก คือช่วงหน้าฝนนะคะ ลูกค้าเขาก็เลยขอกางเต็นท์นะคะ เพราะว่าเขาจะทำอาหารทำกิจกรรมอะไรกันตรงนี้นะคะ จะได้ไม่เปียกฝนเนี่ยค่ะ ทุ่งตาลบริการนะคะ ใครสนใจใช้บริการได้เลย อันนี้ก็คือดิฉันนะคะ กับฝนหน้าฝนนะคะ ก็ ตกเบาๆนะคะ พอทำงานได้ก็ดีใจที่รีสอร์ทสว่างแบบนี้ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราชอบความสว่างแบบนี้จริงๆค่ะ ขับรถออกมาถ่ายข้างนอกก็คือสวยจ้า ลูกค้าอยู่2คืนค่ะ และนี่คือคืนที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมว่าลูกค้าทำอะไรกันค่ะ
เขาจะถ่ายสาวๆอ้าวเขาจะถ่ายสาวๆเขาจะ
พี่น้องห้าหน่อพ่อผมเป็นคนรอ อ๋อนี่รุ่นพ่อเลยเนี่ย
อัดแล้วนะคะเอากล้อง
เป็น
และนี่ก็คืออาหารเช้าก่อนที่ลูกค้าจะแยกย้ายกันกลับค่ะ เห็นลูกค้ามีความสุขเราก็ดีใจมากนะคะ ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ วันไหนนะคะ คิดถึงวิวเขาหลวงนะคะ ก็ขอให้กลับมานะคะ เรายินดีต้อนรับเสมอ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ น่ารักมากจริงๆ ครอบครัวนี้นะคะ ตบมือให้เลยค่ะ
แอบถ่าย